วัสดีครับมื้อนี้ลุงไนจะมาเฮ็ดเมนู ต้มแซ่บซี่โครงหมูครับ ต้มแซ่บเด้อครับมาเบิ่งกันครับ เมนูลุงไนกับวัตถุดิบลุงไนก็จะมีนี่นะครับ ข่าตะไคร้ครับหอม แล้วก็กระเทียมใบมะกรูดครับมีพริกสดพริกป่น มะนาวแล้วก็มะขามเปียกครับ หอมผักชีแล้วก็เมื่อนี้ลุงไนอ่าอันนี้ก็ราก รากผักชีครับเมื่อนี้ลุงไนสิใส่อ่า ไอ้ผักชูรสนะครับผักชูรสให้มันเป็นรสชาติให้มันหวานเนาะเพื่อรสชาติมันจะได้อร่อยมันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งครับหรือว่าบางคนก็เอิ้นมะละกอกินใบครับ เพื่อ ครับ มะละกอเม็กซิโกครับ อ่ะมาเบิ่งกันครับ ด้วยเลย พอน้ำเดือดแล้วลุงไนก็จะเอามะขามเปียกลงเลยครับ ขามเปียกลง แล้วก็เอา ข่า ลง ตะไคร้ลงแต่ลุงไนยังบ่ลงเหมือดเด้อข่าตะไคร้ ใบมะกรูดลุงไนจะเอาไว้ตอนท้ายอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันหอมเอาลง อ่า ลงแรกๆมันจะ ดับกลิ่นคาว ลงตอนท้ายเพื่อสร้างให้มันหอมครับ ใบมะกรูดฉีกครับ แล้วก็ ใส่เกลือไปน้ำเลยครับเกลือไอโอดีน เกลือไปเลย ง่ายจะใส่รสดีไปน้ำน้อยหนึ่งเนาะ เพื่อให้มันหอมครับ อ่าลุงไนจะใส่อ่า นี่ไปน้ำเลยครับเพื่อให้มันเปื่อยครับเคี่ยวให้มันเปื่อย ครับ ตรงผงชูรสนะครับ อ่าสมุนไพรเดี๋ยวมันก็ยกครับโดนไฟเดี๋ยวมันก็ยก ในจังหวะที่น้ำกำลังเดือดอยู่ ลุงไนก็จะใส่หมูไปเลยครับ ใส่ซี่โครงหมูไปเลย เคี่ยวไปพร้อมกันเลย ซี่โครงหมูลุงไนซื้อมาโลนึงนะครับ สวยๆเลยครับ ใส่ไปโหนึง ครับ แล้วก็จะ ปิด ฝาไว้ครับ ปิดฝาไว้จะเคี่ยวประมาณสัก สามสิบนาทีถึงสี่สิบนาทีครับ แล้วลุงนัยลืมไป ลุงนัยลืมใส่ อ่า กระเทียมครับกระเทียมทุบเฉพาะพอประมาณพอแตกครับอืม อ่าตัวนี้ก็จะดับกลิ่นคาวเฮ็ดให้รส อ่าดับกลิ่นคาวเฮ็ดให้รสมันกลมกล่อมนะครับกระเทียม อ่าลุงนัยหอมหอมมานี่ได้ลุงนัยได้เป็นหอมแขกครับใส่ไปเลยครับหอมที่เฮ็ดให้หวานครับ อ่าบ่ได้หอมไทยพอดีวัตถุดิบมีในบ้านลุงนัยก็เฮ็ดไปตามของที่มีในบ้านเนาะบ่ได้ซีเรียสมากมายครับเฮ็ดกินเองครับ อ่าแล้วก็ปิดฝาไว้เลยครับ ตามด้วยรากผักชีครับอ่าผักชีทุบให้มันแตกครับ อ่า เพื่อมันสิได้ หอม ครับลุงนัยจะเฮ็ดน้ำยำของต้มแซ่บนะครับลุงนัยก็สิใส่กระเทียมไปเพื่อให้มันจี๊ดจ๊าดนำสิโขลกกระเทียมกับพริก ร่วมกันครับเป็นพริกขี้หนูเม็ดใหญ่เนาะ อืม อ่า นี่ก็จะโขลกเลย ปิดฝาไว้ปิดมือไว้สักหน่อย <laughs> ป้องต้องป้องไว้สักหน่อยครับ เด่นใต้ตา อย่าไปก้มใส่เด้อ อืมตำหันหน้านี้จักหน่อย เอาละ ครับลุงนัยไม่ได้ตำละเอียดมากครับอ่าพอสิเฮ็ดน้ำยำใส่ในหม้อนะครับ อ่าหอมผักชีหั่นฝอย ใส่รวมไปเลยครับ อืมอันนี้เป็นสูตรต้มแซ่บตรงไหน มะนาว มะนาวไปเลย ครับ ประมาณหนึ่งลูก ครับ น้ำปลาครับ โอเค ตาลปี๊บไปประมาณช้อนหนึ่งครับ เพื่อให้มันละลาย แล้วก็ น้ำกระเทียมดองประมาณสองช้อนครับ คนให้น้ำตาลปี๊บมันแตกเลย โอเค เสร็จแล้วก็ จะเอาไว้จะปรุงในหม้อครับ ชุดนี้ครับ อืม สูตรต้มแซ่บลุงนัยเด้อ แซ่บครับลุงนัยก็จะตักขามเปียกออกเลยครับ เพราะว่าขามเปียกเนี่ยยิ่งต้มไปนานๆมันยิ่งออกเรื่อยๆครับ เวลาเราปรุงเครื่องในหม้อเราเอาน้ำยำใส่ อ่ามันสิบ่คงที่ครับ มันจะเปรี้ยวไปเรื่อยเลย ครับตักออกก่อนครับ เราสิ control รสชาติบ่ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปลุงนัยลุงนัยก็จะใส่ข้าวคั่วเด้อครับให้มันเป็นต้มซุป ใส่ไปเลยครับประมาณสองช้อนกินข้าวเรา แล้วก็คนเลยครับ เป็นต้มซุป ซี่โครงหมู ต่อไปลุงนัยก็สิ ใส่ ใบมะกรูดเลยใบมะกรูด ที่เขาเหลือไว้ แล้วก็ข่าตะไคร้ครับที่เหลือไว้ แล้วก็คนเลย เพื่อใส่ก่อนปรุงเนี่ยมันรสชาติของข่าตะไคร้ที่เขาใส่ใหม่ๆมันสิออกมาใหม่ครับอ่าเป็นสเต็ปที่สอง ในสิใส่เครื่องยำเลยที่ลุงนัยปรุงไว้ ครับ รสชาติจี๊ดจ๊าดเลย ล้างจักหน่อย เสียดาย ครับแล้วก็จะปิดไฟแล้วครับบัด โรยด้วย หอมผักชี มาครับมากินนำกันครับเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ มื้อนี้ผมมากินกับข้าวสวยแซ่บๆเลย ฮ้อนๆ อืม ครับ ใส่มือเลย อืม เจอกันคลิปหน้าครับ